ดอกกล้วยไม้กำลังสวยนะคะทุกคน เบิ่งค่ะกำลังแตกดอกนะคะ ลายนี้ก็สวยค่ะ ดูกล้วยไม้ต้นนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะอายุบ่แม่นสิ7 ปีแล้วติค่ะนี่แต่ข่อยมาใหม่ๆพุ่นนะคะ มาใหม่ๆน่ะยังบ่ได้ซื้อหรอกค่ะปีที่สองตอนนี้ก็8 ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ประมาณ6 ปีกว่านั่นแหละ ซื้อมาตะกี้ต้นถูกๆเองนะคะ59โครนนะคะ ตอนนี้นะมีแต่ต้นละ200นะคะทุกคน งามมากเลย เป็นพั่วเป็นพวงเลยค่ะ นั่นแหละ กล้วยไม้นะงามอีหลีเด้อค่ะบ่แม่นว่าย่องของเจ้าของนะคะทุกคน งามตลอด เบิ่งดูค่ะ อันนี้นะมหัศจรรย์มากเลยเนี่ย เพราะว่ามันจะมีอันนี้นะขึ้นมานะคะ ตรงปลายนะคะ นั่นแหละ ช่วงฤดูหนาวก็จะจุดเทียนไว้ตลอดทุกมุมนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าพ่อใหญ่ฝรั่งบ่อยู่บ้านข้อยก็บ่จุดดอกค่ะ เพราะว่า ป้องกันนะคะบ่มีคนดูแลเวลาข้อยไปทำงานจั่งซี้นะคะทุกคน ข้อยก็จะบ่จุด พ่อใหญ่ฝรั่งปล่อยไก่อีกแล้วค่ะมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้น่ะฝนหยุดตกแล้วล่ะค่ะ เบิ่งดูค่ะ ใบไม้ก็เหลืองก็ร่วงโรยแล้วนะคะ จักหน่อยนี่ก็จะบ่มีใบไม้ให้ชมแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ กิ่งก้านสาขาที่บ่มีใบนะคะ เพราะว่าเข้าฤดูหนาวนะคะ เบิ่งน้องไก่ดูค่ะทุกคน เขานำมาเขาคิดว่าข้อยจะเอาอาหารมาให้เขา เดี๋ยวอีแม่ไปซอยไส้กรอกก่อน ถ่าอยู่นี่เด้อ ไปค่ะ เฮามาซอย ไส้กรอกให้ไก่ มื้อเช้านี้ข้อยก็เอาแอปเปิลนะคะ ไป ปาดปาดปาดไปวางไว้ให้กวางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกแบบว่าที่เขา หั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้แล้วนะคะ แล้วเขาก็มาใส่อันนั้นขายนะคะทุกคน ไส้กรอกนี่ก็จะคล้ายๆกับหม่ำ รสชาติเหมือนหม่ำบ้านเฮานั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาใส่กระเทียมนำ แล้วก็เปรี้ยว เหมือนหม่ำบ้านเฮาเลย เขามักกินแบบนี้นะคะทุกคน จริงๆแล้วนะ เขาก็กินหญ้ากินหยัง ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้นะ ข้อยบ่ได้ซื้อ ข้อยเอามันหมดอายุ ข้อยก็เลยเอามาหั่นให้ไก่กินนะคะทุกคน ก็ได้ยินเสียงรถแอมบูแลนซ์ แม่นผู้ใดเนาะป่วยอยู่แถวนี้ หรือว่าเขาผ่านซื่อๆ ปุ๊ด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 น้องสองตัวอยู่ไสเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่อันนี้ก่อน นี่ แบ่งให้น้องนำเอามากินนี่ปุ๊ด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 นั่นล่ะเอากิน เดี๋ยวเอานี่ไปให้น้องสองตัวนั่นก่อนหลายคนอาจจะถามว่าใส่เสื้อแขนสั้นบ่หนาวตีนะคะค่อยอาบน้ำใหม่นะคะแต่เราอาบน้ำใหม่เราก็จะร่างกายอุ่นก็จะบ่รู้สึกหนาวปานใดนะคะทุกคนตอนนี้เวลาจะบ่าย 3แล้วนะคะข่อยนะอุ่นแกงเห็ดเมื่อวานนี่ละค่ะ เดี๋ยวข่อยกินข้าวก่อนนะคะทุกคนเราจึงค่อยคุยกันนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งเรากินน่ะแซนด์วิชนะคะตั้งแต่บ่ายโมงพุ่นละค่ะวันนี้ข่อยก็เลยตอนนั้นข่อยซักผ้าอาบน้ำอยู่นะคะข่อยก็เลยบ่มาเฮ็ดแนวกินให้แล้วแล้วเลยกินอาหารเก่าเหลือจากเมื่อวานนี่ละค่ะแซนด์วิชนะคะครึ่งนึงนั่นแหละค่ะ
What are you eating?
สวัสดีครับ FC First แล้ว you go away.
So the cup FC. What can I get? Oh, it's empty. I'm not hungry, but just not. You have this. I you not eat.
โอเค go vila ฮะเนี่ย
It's so I have apple.
Ja, apple for hörnorna. I hacka
Ja.
korvar till dem.
Korvar, we have korvar. Nej.
Kiwa korvar. Remember that is before I cover in.
Du kikar?
Ja.
<laughs> Yeah, I don't see. Du har lampa på där.
โอเค ปะค่ะทุกคนเราขึ้นไปคุยกันถึงห้องน้อยข่อยนะคะ ข่อยซักเสื้อผ้าสองรอบนะคะ รอบแรกก็ ซักกางเกงซักเสื้อให้พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เพราะว่า เราก็จะเตรียมกระเป๋า แต่ว่าตอนนี้เราก็เตรียมแล้วล่ะค่ะก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อย Vad sa du honey?
Are you gonna sit here? What are you gonna do?
I sitter här, prata.
Båda.
โอเค
Ja, båda.
Ja, ja. ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะทุกคน ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกบ่ว่าจะในช่องทาง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ ค่ะก็ ตื้นตันใจดีใจมากนะคะที่FC หลายๆท่านนะคะ ที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ทางเพจ Facebook นะคะ FC หลายๆท่านนะคะ ที่เป็น FC ใหม่ก็มีนะคะ แล้วก็ FC เก่าที่ยังคอยติดตามผลงานของมาดามบ้านนอก คอยมาให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาทุกคลิปเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบคุณงามๆอีกเทื่อนึงนะคะ ค่ะมื้อนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันข่อยก็จะเว้าเรื่อง ที่พ่อใหญ่จะเดินทางไปภาคเหนือหาลูกชายแล้วนะคะ จุดประสงค์จริงๆแล้วนะลูกชายขอความช่วยเหลือจากพ่อนะคะ เพราะว่าอยากจะให้พ่อไปช่วยตัดต้นไม้แล้วก็ซ่อมแซมอพาร์ตเมนต์เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าลูกชายแกน่ะมีอพาร์ตเมนต์นะคะนั่นแหละ นั่นแหละค่ะแล้วมี FC หลายคนนะคะที่เขียนคำถามถามว่าถ้า บ่เดินทางไปกับพ่อใหญ่เราอยู่คนเดียวบ่ย้านติจั่งซี้นะคะ บ่รู้สึกย้านนะคะ ทุกคนก็ตอบตามความจริงเลยนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็เราก็จะ ไปแบบนี้ทุกปีนะคะ ปีก่อนแล้วก็ไป2อาทิตย์นะคะ ปีที่แล้วแล้วก็ไป2อาทิตย์คือกันนะคะ แต่ปีนี้นะก็ไปแค่อาทิตย์เดียวนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าให้ข้อยอยู่คนเดียว ตลอดไปนะข้อยก็คงจะอยู่บ่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่เมืองนอกนะคะ เรื่องภาษาข้อยก็บ่เก่งนะคะ แล้วก็เรื่อง อื่นๆอีกนะคะ ที่ต้องช่วยเหลือตัวเอง ยิ่งถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้นะคะไหนจะเรื่องรถลาจั่งซี้นะคะ ทุกคนคือจั่งเรื่องการเปลี่ยนล้อรถจั่งซี้นะคะ หลายท่านอาจจะบอกว่า ก็ไปให้ร้านเขาเปลี่ยนให้ก็แม่นอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเรามีคู่ชีวิตมีคนอยู่นำจั่งซี้เราก็บ่ต้องไปเสียเงินตรงนั้นนะคะไหนจะเรื่องการซ่อมแซมรถนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ข่อยบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าข่อยบ่สามารถที่จะอยู่เมืองนอกอยู่สวีเดนนี่ด้วยตัวคนเดียวนะคะ ข่อยลองไปใช้ชีวิตคนเดียวอยู่อพาร์ตเมนต์นะปีหนึ่งนะคะทุกคน แล้วข้อยก็รู้ว่าสวีเดนน่ะอยู่คนเดียวโดยที่บ่มีญาติพี่น้องน่ะอยู่บ่ได้นะคะถึงจะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเราในบางอย่างนะคะแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักคำว่าเกรงใจเพื่อนนะคะแล้วเขาก็บ่ได้ช่วยเหลือเราทุกทุกเรื่องตลอดได้นะคะทุกคนซึ่งแตกต่างจากคู่ชีวิตนะคะถ้าเรามีคู่ชีวิตเขาก็จะสามารถที่จะช่วยเราได้ตลอดบ่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะทุกคนอันนี้นะ ข้อย confirm เลยนะคะว่าข้อยอยู่สวีเดนตัวคนเดียวบ่ได้นะคะแล้วอาจจะมีคนขัดแย้งนะคะว่าคนอื่นเขาคืออยู่ได้จั่งซั้นจั่งซี้นะคะคนอื่นที่เขาอยู่ได้ตามที่ข้อยรู้จักก็คือเขามีญาติพี่น้องนะคะอาจจะเป็นพี่น้อง พ่อแม่เดียวกันอาจจะเป็น ลุงป้าน้าอาจั่งซี้นะคะที่เขาเอากันมาอยู่แล้วก็คอยดูแล support กันจั่งซี้นะคอยช่วยเหลือกันอันนั้นน่ะอยู่ได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าที่จะพึ่งพาอาศัยเพื่อนนะมันเป็นไปบ่ได้ล่ะค่ะว่าจะต้องอาศัยเพื่อนตลอดนะคะทุกคน เพราะว่าญาติพี่น้องกับเพื่อนน่ะคือต่างกันมากนะคะญาติพี่น้องเขาช่วยเหลือเราโดยที่เขาบ่ได้คำนึงถึงว่าเรา จะมีผลประโยชน์อิหยังบ่จั่งซี้นะคะแต่ว่ากับเพื่อนน่ะ ถ้าเขาช่วยเราโดนไปเขาก็จะ คิดว่าเออเป็นหยังจั่งต้องได้ช่วยตลอดจั่งซั้นจั่งซี้ให้ช่วยเหลือตัวเองจริงๆน่ะถ้าเราได้เรียนรู้เราก็ต้องเรียนรู้การช่วยเหลือตัวเองนำน่ะค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเรายังบ่เก่งเราก็ต้องมีคนที่จะคอยช่วยเหลือเราคือเก่าน่ะค่ะข้อยเว้าแบบนี้ก็เพราะว่าข้อยได้ออกไปอยู่คนเดียวแล้วนะคะทุกคนนั่นน่ะก็ข้อยก็เลยสามารถที่จะเว้าได้นะคะว่าการที่เราขอความช่วยเหลือจากเพื่อนน่ะ เขาบ่ได้มาช่วยเราทุกเรื่องนะคะแล้วถ้าคู่ชีวิตเขาก็จะสามารถที่จะคอยช่วยเหลือเราได้ในทุกๆเรื่องแล้วก็ความปลอดภัยนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดใน การใช้ชีวิตในเมืองนอกนะคะทุกคนนี่ล่ะค่ะเป็นหยังข้อยจั่งค่อย confirm นะคะว่าข้อยบ่สามารถที่จะอยู่เมืองนอกด้วยตัวคนเดียวได้นะคะ จิบกาแฟไปด้วยนะคะทุกคน ข้อยรู้จักพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะ ข้อยเคยไปเก็บสตรอเบอรี่นำกับเพิ่นนะคะไปรับจ้างเก็บอยู่นำกันอยู่ ตอนที่ข้อยมาสวีเดนใหม่ๆนะคะทุกคน เพิ่นก็แต่งงานกับคนสวีเดนนี่แหละค่ะน้องสาวเพิ่นก็สามีสวีเดนคือกันนะคะแล้วตอนนี้นะสามีเพิ่นก็เสียชีวิตนะคะน้องสาวกับสามีก็เลยคอย support คอยดูแลนะคะแต่เพิ่นก็ มีความรู้ติดตัวมานั่นก็คืออาชีพหมอนวดนะคะแกก็เลยไปเปิด ร้านนวดอยู่ในเมืองนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ เช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่เพิ่นก็โชคดีนะคะที่มีเงินจากที่สามีเสียชีวิตนั่นแหละค่ะ ก็เลยมีเงินก้อนนะคะทุกคน ที่เพิ่นบ่กลับเมืองไทยก็เพราะว่าเพิ่นมี น้องสาวแล้วก็น้องเขยคอยซ่อยเหลือคอยดูแล support เพิ่นนะคะนั่นแหละค่ะ แต่บางคนถ้าบ่มีญาติพี่น้องนะก็จะกลับไปตั้งหลักอยู่เมืองไทยนะคะ การที่อยู่สวีเดนนะโตคนเดียวโดยที่บ่มีญาติพี่น้องนะ อยู่ยากค่ะทุกคนต้องมีญาติพี่น้องคอย support คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคันสิไปคิดต่อเพื่อนนะ ข้อยบอกตรงนี้เลยนะคะว่า ซอยกันอยู่ตอนแรกนะคะ แต่ว่าต่อไปนะก็จะ เกิดการผิดใจกันอิหยังซี้นะคะข้อยก็บ่อยากที่จะ เว้าหลายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าข้อยก็ มาอยู่นี่ก็8ปีแล้วนะคะข้อยก็ได้รู้เรื่องของสาวไทยมาหลายคนพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็เอามาเว้า เป็นบางคน นะคะ ทุกคนก็บ่อยากเว้าเรื่องของเพิ่นมากมายนะคะเว้าพอหอมปากหอมคอบ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ ก็มี FC หลายท่านนะคะที่เขียน ข้อความมาปรึกษาหารือนะคะ แล้วก็มาถามว่า อยากได้ข้อมูลในการที่จะมาทำงานอยู่เมืองนอกจั่งซี้นะคะ ข้อยขอตอบนะคะว่ามันเป็นเรื่องยากมากนะคะ ที่จะมาทำงานเมืองนอกโดยที่เราน่ะบ่มีสามีฝรั่งนะคะเพราะว่าการที่มีสามีฝรั่งเขาก็เป็นเรื่องง่ายที่สามีน่ะจะการันตีเฮ็ดวีซาอยู่อาศัยให้เราได้มา อยู่ประเทศสวีเดนนะคะ แต่ว่าถ้าเราบ่มีสามีเราจะไปเฮ็ดวีซาอยู่อาศัยก็คงจะเป็นไปบ่ได้นะคะทุกคน แม้แต่วีซาท่องเที่ยวนี่ก็ยากนะคะถ้าบ่มีคนการันตีนะคะ การการันตีนะคนการันตีนะจะต้องมีเงินเดือน มีบ้านนะคะบ่แม่นง่ายๆเลยนะคะที่จะ หาคนการันตีเพื่อที่จะได้มาทำงานอยู่ประเทศสวีเดนนะคะนี่ล่ะค่ะข้อยก็เลย บ่รู้ว่าจะ ตอบคำถามจั่งใดนะคะ เพียงแต่อยากที่จะบอกว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายแค่นั้นล่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาตอบคำถามที่ FC ถามว่า อยากมาทำงานประเทศสวีเดนเฮ็ดจั่งใดนะคะข้อยก็ขอบอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะทุกคนค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย